เปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ทำศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด ทีม โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู สิบเก้า ทำศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รอบก่อนรองชนะเลิศ ประเทศโครเอเชีย ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกที่โครเอเชียและฮังการี เป็นเจ้าภาพร่วม หลังสร้างประวัติศาสตร์เอาชนะจีนไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต ขณะเดียวกันนักวอลเลย์บอลสาวไทยต่างทำผลงาน หลังจบครบรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นวริศราศรีทาเลิศ กนกพรแสงทอง และกัญญรัตน์คำวงที่ติดท็อป สาม นักกีฬายอดเยี่ยมทำคะแนนสูงสุดตบยอดเยี่ยม เซตยอดเยี่ยม และรับลูกเสิร์ฟยอดเยี่ยมเป็นต้น ล่าสุดโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่โอซีเยกประเทศโครเอเชีย รอบก่อนรองชนะเลิศได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วประกอบด้วย วันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ แปด ทีมสุดท้าย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไทยพบญี่ปุ่น เวลา ยี่สิบนาฬิกาตุรกีพบบัลแกเรีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอิตาลีพบโครเอเชีย เวลา สองนาฬิกาสหรัฐอเมริกาพบบราซิล ทีมชนะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนทีมแพ้จะตกลงไปแข่งขันรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ